โอ้ะโอ้่นบอลหอนี่ทเดียวนี่จะเ้าหาบอลยืนัไปยืนไม่ได้กองไปแ่รขึ้นหลังแล้วไม่แน่ครับส2มีโอกาสครับดีดีแม่บ้านทามาดีนะครับพลาดไปนิดเดียวครับมา โดนดีดซีเนี่ยขึ้นนำไป4-2ครับมาดูกันใหมครับครึ้นหลังครับรึ่งหลังมาต้องตัดสินจันที่รึ้นหลังด้วยนะครับ งงเลยไม่เหน่อยไม่ออกแอบแอบแอนอไปยามจดชน่ะเข้ามาจุดชนมาด้านน้มานะไม่อยู่แบ็วาอย่าดีวคเป็อ้อบวดหน้าบ้านเลยมกร้หอยับถร มก็ได้ครับเคลีย์ก็ดีครับอ่าถือว่าโตแรเจริงๆได้ตามเลยนะครับเลียนเอาลงมาเล่นกันใหม่ครับตอนนี้ดีดนะเบอร์ถูังมาดูกันใหม่ครับจะทำคืนได้หรือเปล่าครับถูกนี่ครับโยนบอลยาวไม่ผ่านครับออกไปครับทูกนี้เป็นคู่พิเศษครับ ต่อจากคู่นี้ยัง,ยงเหลือบอลอุตสาหการรมอีกคู่นะครับโอ้จิงชาเลอรนะครับน่าจะได้ไปแล้วนะครับใครที่หันคะแนนสูงสุดนะครับเรามาเชียร์มาชมมาเชียร์คู่นี้ต่อไปครับีดซีเนียครับจากถุนงน้ำไปเป,ไป็นถุงน้ำมาคืนมาเล่นใจเย็ยนครับดนะเดซีนอ่าเล่นค่อยๆเคาะทำช่องครับทำทางไปเดี๋ยวเดี่ยวเดี๋ยวแต้มประจันได้ไม่ผ่านนิวซีเนียครับ การเล่นใจเย็นครับเดินผู้เล่นให้ามเาเปิดช่องว่างก่อนแล้วค่อยจ่ายครับนี่ถือว่าประสบการณ์สูงครับผู้เล่นของเราอายุอานามเยอะแต่ประสบการณ์มีไว้ให้เราคิดนะครับเวางบอลยาวเลยครับตุงนี้จะใช้ธี่จบช่วยครับ บอกยานี้ไม่เป็นผลครับพี่มึอพี่อได้ี่มึงนีก็เล่นตลอดครับได้เลยตวหมายได88ใจคือนมตามได้งบอลครับระวังหุกนวเประตูได้เหินครับประตูไอเหนเหินประตูบินครับลองคิดอินเข้ามาครับ ใช่หรอกครับยิ่งเข้าเโอกาสอนไหมช่ประตูนครับอทำชงผู้รักษาประตูครับการสกัดบอลไว้ได้ครับรับบอลไว้ได้เคเนี่ยตัวนี้แหละตนี้แหละตัวปั้นครักามหคู่เลยไม่ต้องีถอยเยอะมีโอกาสนะครับดีดแบมเบิร์ครับซึ่งนำไปก่อนเรายังทาได้สองประตูเราจะทาไม่ได้เหรอ ผูยังเอาใจเชียร์อยู่ครับช่วยกันเล่นครับคนอุบลบอกเดินหน้าลุยเดินมือดีต้างมืครับอ,อ,อ,อย่าปล่อยเช้าไว้ไม่ได้ครับประกาศวันอ่อกไปก่อนครับเป็นลูกทุ่งของดูดูซีเนียอันนี้ก็เห็นทุกสนา,ามครับไล่เห็นแน่นกันครับผูอาวุโสครับถึงบ้านนี่ยกจัดกันแน่ผูอาวุโสเนี่ยคุณคนะุณสมานเนี่ยต่อมาผู้อาวุโสรู้รู้เยอะครับรู้ดีครับตอนนี้ก็เปลีขึ้นครับ ปกติเล่นใช้ปากเล่น่างนี้เงียบแบบทั้งสนาม,นรรมจริงๆครับใช้ฝีมือจริงๆครับผมไปเจอหลายสนามผู้เล่นที่อาวุโสเยอะๆเนี่ยสม,มักจะเฮ้ยเฮ้ยแต่นี้ไม่มีนะครับเราเรียมเรียนรู้เรื่องของทักษะการเล่นบอลต้องเล่นด้วยตัวเองครับอย่าใช้ปากเล่น <c oughs> นะพี่สมานเนี่ยมาดูกันใหม่ครับเล่นแบบนิ่งครับนอกจากผู้เล่นสามประตูเทนนิสนแต้องใช้ปากโอ้โหเมื่อเสาวน้อยจงเหวี่ได้หมดครับผมไม่รู้จะพากเบอร์อะไรครับไม่อา,าสวมหน้าของดีดีซีเมียในคนนี้นะครับ พ่อ,อดีจริงๆครับยิง <ๆ S 2> <นะ S 1> คนเดียวได้สามลูกแล้วนะที่ดูนะเทคนิคเนี่ยเทคนิคมีอะ <c oughs> ไรมอกไหมครับเทคนิคอาจารย์บอลเดี๋ยวมแล้วกันนะครับปกติสนามจะมอกบอลเปหนึ่งบอลหนึ่งไปมาดูกันใหม่นะนๆรัภาคทีครับอาจารย์ทุกคนพาผมมาภาพผมก็มาแนะวันนี้ได้รับเกียรติจากที่สมัยของเรามาดีใจนะครับมาเจอกันในสนามดีดีสปอร์ตนี่นักภาพของนครปฐมยูนเท็ดแล้วก็รับภาคทั่วไปครับ ไปเบอร์ไปเบอร์จะยิงไหมป้ามุนซ้ายหมุนขวายิงโอ้โหลูกนี้จังหวะช้าไปนิดนึงครับตัวผู้เล่นของย네ูริซซเนียบางบอลไวแล้วครับจบเกมโอ้โหทันทีไม่มีเลยครับมยิงไม่ถูกตำแหน่งบางคนยิงเล่นไปดีแต่ยิงตำแหน่งดีนะครับได้เป็นช่างเป็นฉากได้เหมือนกันครับใน่ลูกทุ่มของยูริซซเนียครับเอะไรก็สบายไปครับยิงน้าไปอยู่ครับ มือตัดสินมองไม่เห็นครับบางบอลครับแต่ผู้เล่นรู้ครับใครทำออกใครทำออกเออรู้ตัวครับบอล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 เราเนี่ยเอาเอาเปลี่ยนบอลใหม่เออโอเคไม่มาเก็บไว้สั้นๆมาครับซีเนียลวาล์กยาวครับวอลยาวนี่มันต้องเป็นสนามใหญ่ครับเบอร์ยี่สิบเจ็ดมาจับฉวยครับ หน้าเลยเขาถ่าอยู่ซ oh ีนนี right s <S hey, ้ครับมาสักอยางได้ไ <télé> ด <vision> ้รูปครับพี่สมานห้าสองนะ่คิดว่าแบ็เบอร์จะตามทันหรือไม่พี่สมานผมคิดว่าอย่างนี้มันมีโอกาสมันก็น่ารูกกลมกลมนะพี่หมานครึ่งแรกนี่มาไปก่อนเลยนะเออ หน้าเลยยวเลยองสายมองขาตัดสินใจช้าครับเมื R R ่อช้าช่องมันก็หมดครับมองเลยต้องใจเร็วครับทำเร็วคิปเร็วหน้าเราไม่ดีเร็วคลิปเร็วน้าเรา่งองคโัเซโอเคโอเคโอุคโอเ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 ่โอเคโอเคโนเคโอเคโครับอเคโอเคโอเอเคอเคเคโคโอเโอเเอเคโอเคโอเคเออนคโเเคโคโอคเคโเคอเมโอเคอเอเคอเค เลาปัยาวิเศษก็โผล่ใจเลยนะไปังนี้องมบสามครับยงเลยโอ้ยไม่ตายถูกกองหลังเบาบางครับาสูงยาวเขาที่องคนนี่ใช้ได้ครับมเยเยอะวิเศษครับตัวเยอะเลยครับอาจารย์อุบลบอกว่าต้องการชื่อเสียงอย่างเดียวครับครับอยากเราเคยทำมาแล้วไปไ่ ชนกับประตูครับไม่หวงแครครับทุกทานถูกจ่อยิงแล้วกายังเซฟไม่ได้นี่ถูกเสือว่าสุดยอดเลยครับประตูต้องนิ่งด้วยครับตูกจุดโทษนะครับต้องนิ่งแล้วบอลว่างดีดีแบมเบอร์แบมเบอร์ได้อีกสนุกสวยเลยครับเจ่ายกันเรียบร้อยให้ประตูท่านจนกัแกอ่านเกมบอกเลยครับมาเย็นคอยที่เท้าเลยครับ พี่แว่นนี่ผมก็เห็นมีการการเล่นแก่สุดยอดรรนะครับเล่นทีมอุตสาหากรรมามานี่ใช้ได้ครับพี่แว่นเราจะมีแวนน่นเลยยังใช้ได้แต่ก็ระวังด้วยนะครับระวังเรื่องการประท้าด้วยพี่แว่นนะที่หมานมงคลทีนักเล่นผู้เล่นใส่แว่นเล่นหาน้อยเนะี่ยไม่ค่อยมีใครเล่นนะอันตรายนะต้องเซฟตัวเองนะครับด,ดูแลตัวเองด้วยดวงตาของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่มองเห็นครับก่อนเา เมื่อน่ๆเจอหวดดีาขึ้ถึงย้ได้ตองได้ได้มันบถามบอลเน่ล่นได้แล้วถาม่เ้บอลได้กันนั่นแหละนั้นไม่เินจิบ อ่านด้วยอ่านด้วยขอให้ใครอ่ะหมดหมดแจ้งไม่มองผมไม่รู้ด้วยโอ้โหสันตวัตดผิดของหลังเออเพราไม่มีเบอร์ไม่มีอะไรชื่อแล้วต่อขอโทษทีครับท่านสันตวัตรอาสิ่งฝีมือของท่านนี่สุดยอดครับแล้วก็คนที่ยิงเข้าขึนบังขึ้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 นนี่เดง แข่งนเ,นเลยคร,รับทุกคนจบอกว่าโดยที่วิวิทยาการเล่นครับมันแตกต่างจากคนอื่นนครับที้กองครับผู้กองครับทำมีอะไรชื่อของพระเจ้าเทพครับทีมออกทีมออกคุณบุญเจ้าครับพี่เจ้าไม่ทราบครับขอบคุณอี่เพื่อรักกันมาตั้งแต่นานครับโโอ้หแต่ก็เดี๋ยวแข่งบัตรช่างเหนือครับวัดบัตรช่างเหนือแข่งเสร็จที่วัดโน้นนะวัดน้ำขาว ันนี้ก็ได้ช่วงเทศกาลแข่งกีฬาตะ้อรถบงานวัดเขาจัดกันต่อไปก็วัดหอมเขตแล้วก็พระพุทธทรงพนองตามเยอะแยะไปหมดมาดูกันใหม่ครับผมยังไม่เห็นหมดแรงล,ลงกองหลังสุดยอดเลยครับเรนวันนี้ไม่ได้เ่นเห้สาวันได้แล้วโอเคขอบคุณหมดมาดูกันใหม่ครับซีดีซีนี่ยครับน้นนะนำอยู่ห้าสองครับอ่า นัมเบอร์มีโอกาสที่จะเตีโตขึ้นมามากครับขอบ,รขอบคุณครับขอบคุณครับถ้ามีชื่ออะไรเนี่ยติสมัครดูได้เลยนะพี่ไปพี่ไปคนเดียวพี่ไปพ้องหน้าสูงหน้าที่จริงสัตว์ตเทคกติฟสุดยอดนะครับประกอบด้วยทุน เจอหน้ากันก็ทักทายกันบ้างนะข <laughs> ้ามเมาแล้วจับนะเ <c oughs> จอด่านผมเป่าเป่าจับตลอดขอเห้ขอเห้โดนทุกทีเลยก็มาทุกทีอเอาหมดเขายังเล่ากลับไปก็เมาสิ <c oughs> ไม่มาเรากินไม่กี่แก้วก็โดนกันี้ยแก้วเดียวแล้วแก้วเดียวแต่หลายครั้งครับเออดีดวกันใ <c oughs> หม่ครับซ <c oughs> ีเนเรืครับดี d ซีเนียนน้ำอยู่ครับเอ่ยใจบอลสั้นๆครับใจเย็นครับเนี่ย รขาบอกครอบครองบอลดีครอบครองบอลมากที่สุดดีมีโอกาสชนะไปได้คืนเลยครับตอนนี้แมมเบอร์ก็มีโอกาสตีต่อมาตีดีแมมเบอร์ซ้อมสนามประจำแล้วโอ้เป็นแก้ทุกกองผมสามารถใช่ไหมฟรีมือเดี๋ยวเดือดโดนเนี่ยผมไม่รู้นะผมเนี่โดนจับเลยเดี๋ยวนี้มึงนะโดนแข่งแก้กันนะผมเฟร์เซอร์เจ้าใหญ่ให้สนุกนะไปเลยเอาไปครับซีเนี่ยแมมเบอร์ลุกหน่อยครับมาเราเจ้าของสนามนะ สอมก,กันทุกเยังเลยอาจารย์คนโคตรมากท er. ีนี้ต้องดูผู้เล่นนะครับใจอยู่ตรงไหนครับผู้เล่นทีนี้คนนี้ก็เห็นก็รอดครับหมายเลขกสิ Rams. บแปดมีอายุวันน้มนี่สุดยอดครับแค่สามสิบบาทมันมาจะกห้าสิบบาโอ้หวานเไปแตงแก้วนะครับตรงนี้พุทธศัพท์บอกว่าเล่นต่อครับ ทันได้บอลอยู่ครับชิกชิกสายหน่อยจิกสายหน่อยแต้เปิดต่ออะไรต้องรีบทำครับเอาสักนิดหนึ่งครับผมยังเอาใจเสียอยู่ยังจ่ายตัวหญิงไข่ก็ได้ครับจริงให้เข้าครับขอขอบอลเลี้ยงคนไปติดบอลมาครับซีนี้เล่นสั้นๆครับจ่ายมาครับไวผ่านครับทีนี้าหนี้วที้าเลงาเพื่อาทำยังไงครับลาทำยังไงต้องรีบทำครับเลี้ยงไม่โตครับจ่ายมาเล้วช็องมาครับตีครับจ่ายโอ้ทต่ไม่ผ่านกองหลังกอง ดูดูสิเนียครับไปไปเลยแลอนมาีแล้วครับจ่ายบอลไปสวยครับปิ้งทับาไปสวยครับบอลนเออมไรู้ากไม่รู้ด้วยผูากไม่ไม่ใช่พราผิดที่ผ่านไม่เป็นไรเราถือว่ารู้ที่หลังก็ยังดีพอไม่รู้เออไม่เป็นไรเอาดูสิเนียมันมันมีอ้ยทันไทันครับ มาเข้าเท้าแบมเบอร์นะครับแบมเบอร์มีโอกาสครับทำต้องดีทำครับตอนนี้ยังไม่ถึงขึ้นสนามพอเลยนะครับยังไม่ผ่านขึ้นสนามครับดีแบมเบอร์ทำยังไงครับวนกลับไปอย่างเดียวไม่ได้ครับต้องลุกอย่างเดียวครับเสียแล้วไม่มีอะไรเสียต่อครับกล่องหลังนี่เป็นตำรวจด้วยกองหน้าตำรวจกองหลังสุดยอดทั้งสองท่านเลยครับต้องชมขอชมครับฝีเท้าไรมือนี่ยมีโอกาสนะครับนี่ทำเป็นทีมชาติได้เหมือนกันนะมีโอกาส ไม่ผ่านไม่เมื่อดีดีแมบมากทำไรต้องทำโอ้โหดีดีสีเนี่ยได้เกมออกหมดครับว่าจะจ่ายใจใจดักหมดครับมาแล้วมีโอกาสเหมือนกันแล้วอยากจ่ายหลักอีตรีเมื่อวีเมื่อทำอะไรทำมีเมื่อพร้อมทำไงมาแล้วโอ้โหมีโอกาสครับแต่ถูกดีดีสิเนี่ยสกัดมันออกไปได้แล้วคอนเนอร์มีจังหวะแล้วมีโอกาสต้องทำครับบอลตกเล็กนะครับทำไรต้องทำครับเลี้ยงอย่างเดียวไม่มีคะแนนเลี้ยงให้ครับ ทำไงยิงอย่างที่ผมบอกโอ้โหถูกต้องแล้วไม่ตรงกรอบเท่านั้นเองนะตาแดงออ,ออกมาอย่าง้เล่นเพื่อนยังซ้ำได้ครับยอดอะดก่อนครับยอดกลางให้หน่อยเหนียวที่เล่นสบาย,ายครับโอ้โหโคตรบอลเลยครับตาแดงดูทักษะการาเล่นครับจ่ายบอลชัวร์ครับชัวร์ช้าแต่ชัวร์ครับกลางให้หน่อยอครับต้องของบอลดึกบอลหลบบอลน่ะถูกบอลแยกไปนะครับยังได้บอลครับหมายเลขสองแลวังดูด้วย ขอเล่นบอลง่ายๆครับชั้นเชิญเขาฝีมือครับผมยอมรับเลยเลยสีฟ้านี่สุดยอดครับสกัดบอลออกไปเอออยากเล่น <sucks> ง่ายจะเล่นไม่ไ <Their> ด <royalty cap> ้เอ้าวว่าไปครับทุ่มเข้ามาแบมบ้ายิงเข้ามานั่นแหละครับไม่เป็นไหนจบด้วยการยิงครับกองมุกมุกกองแกวัยจริงๆครับยันยันเท้าซ้ายเท้าขวาครับทีนี้เขาผ่านการฝึกมาเยอะครับ แต่ถ้าพิงแย่เลยนะนี้ผู้กองเองยังซ้อมประจำหมวกจะได้ไปเลยเท้าไปมือนึ่งทีมงานเช็ดเช็ดเช็ดายเท้สาได้หมดมาได้เลยยิงครับไม่ผ่านครับอย่างนี้ทูกนี้รับแบบม่าง่ายๆครับด DC เมียครับเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับทีนี้ A2 แบมเบอร์จะทําอะไรได้บ้างครับต้องช่วยกันหน่อยขยันครับรอเพื่อนใจอย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องช่วยกันด้วยครับ เดินขยับไปนิดนึงครับทำช่องทักนิดนึงครับเพื่อจะได้ใจง่ายๆสี่แหวนทุ่มมาใกล้ๆครับเอาบอลลงครับลงมาคืนมาให้เพื่อครั้งหนึ่งมาสองท่านนี้สุดยอดครับเผยมายิงเจ็ตั้งบอลใหม่เซตเซตเพงกันใหม่ครับตั้งเกมใหม่ครับไม่ทำไม่แน่ใจไม่ทำครับยิ่เดียวนิ่เดียวเลียงแล้วบพราน้ำไว้เยอะครับบอลที่น้ำก็คือนี่ยนะครับเลี้ยงแล้วจ่ายไปจ่ายมาให้รอให้เพื่อเข้ามากบวนครับ ไม่กลัวเล้วก็ใจเวลาทวงเวลาให้หมดไปเรื่อยๆครับได้ครับสีเหลืองครับสีเหลืองใจบอลขึ้นมาไม่ดีครับลูกนี้ถูกแบมเบอร์แยกกันไปไม่เอเยรต์ขง้นมาเลยทำอะไรต้องทำไได้ทำเออเห็นเพื่อนต้องาจครับไม่ใจเดึงไปดึงมาโดนโดนโดนแยกขึ้นมาเลยแบมเบอร์แบมเบอร์ทำไรครับจุกกันอยู่อะไม่จุกครับยังไม่มีช่องครับไม่มีช่องในไงผมบอกแล้วไม่ทำช่องไม่ปังช่องเพื่อนกระจายไม่ได้นะครับ เล่นกุบบอลนนะ่ะเล่นกุบบอลนนะ่ะเล่นตำแหน่งด้วยนี่ขนาดดีๆซีเนียเล่นมาสามแมตช์แล้วนะครับยอดออกมาขวาฝั่งนี้ได้ยังเรียวแรงสุดยอด <c oughs> เลยครับฝังงง่งนู้นมัสามตัวแล้วเออพี่ออดออกมาฝั่งนี้ล่ะหรือมาให้มากเล่นยี่สิบเจ็ดครับหรือไปให้กอลกลางอีกแบมเบอร์ได้โอกาสแล้วได้โอกาสแล้วโอ้โหพี่วนี้มันโด่งไปหน่อยก็ตัดสินใจยากครับจะใช้หัวหรือใช้เท้าดีลูกโดมันก็ต้องพัดปกับใช้ศีรษะนะครับ ทุ่มสันสันมาให้เพื่อนครั้งหนึ่งแบบเบอร์ดาฟิมัมโอ้โหอโโอกมึงทำให้เห็นมันก็ได้วะเฮ้ย <c oughs> <c oughs> อย่าเล่นนะแอ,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 อ๊ดน้องแอ๊ดน้องแอดมันอายุน้อยกว่าเราอ่ะไปลุกลุกเปล่าครับลุกเปล่ปาแอา้เอขาสองตัวเองเขาสองตัวรับสี่ตัวเหรอ S <S เออแค่แคตัว,ตวเองได้ครับจ่ายก็ดียิงก็ได้จ่ายก็ดีครับเพื่นี้ไม่ได้ชี้แนะครับจริงทีิงอย่างที่ผมพูดครับปรวจหัวใจยังอยู่ที่สายห้ามาลโอเควางเว้นผ่านไปเัง่อ้ไปทักทายกันบ้างเป็นเดียวๆโอเคได้ ไอ้แอดไม่เห็นไอ้อุสาไม่เห็นนะยกเท้าทุ่มมาอนไปครับไปพันดีบๆไปบ้าทำไรดีบทำเร็วก่ายขึ้นมาหมายได้88 88เรียกบอล้มาได้ทันได้บอลเรียกมาคืนมาโอ้โหมาซีเนียร์แกอ่านช่องออกหมดครับแกขยับทุกคนนะครับ พอบอลแปมเบอร์ได้นะครับซีเนียร์กขยับมารอหลักนะครับแปมเบอร์ทำให้ลูกโด่งต้องใช้ศีรษะระวังพี่แม่แม่ด้วยระวังลูกงใหญ่เล่นไม่ได้อย่าเล่นปล่อยไปได้บ้าก็ปล่อยไปเอ้ยอทัาเอาซ้ายไม่ทักน้าครับอ่าเปลี่ยนตัวได้ตลอดเวลาเราอายุอันเะไรเนี่ยผัดกระเด็นเข้าแล้วออกออกแล้วเข้าไม่ได้ครับนี่ฮะแก้ไปได้แล้วไร่ว่าครับ วายอยู่ป่าครับเนี่ยโดนเลยครับโดนไปโอ้โหเข้าเท้าซ้ายข้อเทาา้าเปล่า,า,าลกกน้องแกใช่ไหมครับทีเนี่ยยังได้วอลครับจะเด้งกลับมาลูกน,กกกนี้ตกสกัดออกไปได้ทีเหมือนไปได้สามเมตรครับมีการเล่บนบอลคูล่ระบบม,มาตลอดครูนักขอนบอลถกสู้เราไม่ได้ 3, สามพันสมัครตอนนี้ไม่มีบอลคู่เลยนะก่อนเชิญไปได้ประจำสามพันได้แชมป์ประจ